อ่ะคราวนี้นะครับมาดูแผ่นที่สาม คราวนี้เราก็จะเอาสิ่งที่เราเรียนไปในหน้าที่แล้วเนี่ยในการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของเมนเดลเนี่ยเอามาใส่ในเป็นการอธิบายลักษณะทางพันธุกรรมของมนุษย์บ้าง ลักษณะทางพันธุกรรมไม่ว่าจะเป็นของมนุษย์หรือของถั่วลันเตาก็เหมือนกันคือมันถูกควบคุมโดยยีน ดังนั้นยีนความสัมพันธ์ยีนกับโครโมโซมก็คือยีนมันก็มีตำแหน่งอยู่บนโครโมโซม เห็นไหมยีนก็จะมีตำแหน่งอยู่บนโครโมโซมและต้องอยู่เป็นคู่บนโฮโมโลกัสโครโมโซมด้วยในแบบที่เราเรียนไป แต่เราก็ต้องย้อนกลับไปในแผ่นแรกเราก็บอกว่าไอ้เจ้าโครโมโซมเนี่ยนะในหนึ่งเซลล์ของมนุษย์เนี่ยมันมีอยู่ด้วยกันสี่สิบหกแท่งถูกไหม ในสี่สิบหกแท่งอย่าลืมว่ามันแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม เห็นไหมครับสี่สิบสี่แท่งเราเรียกว่าออโตโซมนั่นก็หมายความว่าลักษณะทางพันธุกรรมบางอย่างของมนุษย์มันถูกควบคุมโดยยีนแล้วยีนนั้นอยู่บนออโตโซม มันก็จะมีลักษณะที่โอกาสในการเกิดเนี่ยได้เท่าๆกันทั้งเพศหญิงและเพศชาย แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ลักษณะทางพันธุกรรมนั้นน่ะ มันดันไปถูกควบคุมโดยยีนที่อยู่บนเซ็กส์โครโมโซม คราวนี้แหละ โอกาสในการเกิดโรคหรือปรากฏการณ์ที่ออกมาเนี่ยฟีโนไทป์ที่ออกมาเนี่ยจะมีเรื่องเพศเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะครับ ถ้าเป็นลักษณะทางพันธุกรรมที่อยู่บนออโตโซมมันอาจจะถูกควบคุมโดยแอลลีลเด่นหรืออาจจะถูกควบคุมโดยแอลลีลด้อยก็ได้ ถ้าถูกควบคุมโดยแอลลีลเด่นเราก็จะเรียกว่า autosomal เด่นก็เป็น dominant นะครับแล้วก็ตามด้วยคำว่าจีนเราเรียกว่า autosomal dominant gene เช่นลักษณะของการเตี้ยแคระนะครับหรือว่าภาวะของนิ้วเกินอันนี้เตี้ยแคระแบบที่ไม่ได้เกิดจากการขาดฮอร์โมนนะแต่เป็นโรคทางพันธุกรรมเพราะว่านักเรียนจะเห็นว่าสัดส่วนร่างกายเนี่ยช่วงตัวจะยาวและช่วงขาจะสั้นนะครับหรือว่าบางคนเนี่ยจะมีนิ้วงอกออกมาจากนิ้วโป้งนะครับเป็นนิ้วที่สิบเอ็ดแบบนี้อันนี้ถูกควบคุมโดยยีนเด่น แต่ตัวที่ออกเยอะสุดก็จะเป็นลักษณะทางพันธุกรรมที่ถูกควบคุมด้วยยีนด้อยบนออโตโซมที่เราเรียกว่า autosomal recessive gene นะครับลักษณะสำคัญก็คือลักษณะของผิวเผือกและก็โรคทาลัสซีเมียนะเป็นโรคเลือดเราเอาสิ่งเหล่านี้มาใช้เลย สิ่งสำคัญคือการกำหนดจีโนไทป์ถ้ามันถูกควบคุมโดยยีนเด่น คนที่ไม่เป็นโรคแสดงว่าเป็นยีนด้อยนั่นหมายความว่าคนปกติที่มีนิ้วสิบนิ้วเนี่ยก็คือ A เล็ก A เล็ก แต่คนที่เป็นคนแคระลักษณะแบบนี้หรือว่าภาวะนิ้วเกินเนี่ยเขาก็อาจจะเป็นจีโนไทป์ A ใหญ่ A ใหญ่หรือ A ใหญ่ A เล็กก็ได้แต่โดยทั่วไปแบบนี้ก็ไม่ค่อยได้ออกสอบนะครับสิ่งสำคัญคือขอให้นักเรียนเน้นย้ำตรงนี้มากกว่าก็คือ autosomal recessive ว่าในเมื่อมันเป็น autosomal recessive ใช่ไหมเป็นยีนด้อย ดังนั้นพวกนี้ถูกควบคุมโดย allele ด้อยคือ B เล็กละกัน คนที่เป็นผิวเผือกหรือคนที่เป็นทาลัสซีเมีย ก็จะมีจีโนไทป์เป็น B เล็ก B เล็ก ในขณะที่คนปกติทั่วๆไปที่ไม่ได้เป็นผิวเผือกหรือไม่ได้เป็นทาลัสซีเมีย อาจจะมีจีโนไทป์เป็น B ใหญ่ B ใหญ่ หรืออาจจะมี allele B เล็กแฝงไว้ก็ได้ แต่ไม่ปรากฏอาการของโรคเพราะว่า B ใหญ่มันข่มเอาไว้ ดังนั้นนักเรียนต้องเขียนจีโนไทป์ให้ถูกต้องก่อน และการเขียนจีโนไทป์ที่ถูกต้องจะนำไปสู่การคำนวณได้อย่างถูกต้อง ดังนั้นลักษณะโจทย์อันนี้สามีภรรยาคู่หนึ่งมีลักษณะปกติ ก็ต้องเขียนไว้ก่อนเลยปกติ B ใหญ่ขีดกับ B ใหญ่ขีด แล้วมีลูกคนแรกดันเป็นผิวเผือก เราก็จะรู้อยู่แล้วว่าลูกคนแรกผิวเผือกคือ B เล็ก B เล็ก เห็นไหมควบคุมด้วยยีนด้อย การที่บอกจีโนไทป์ลูกมาแบบนี้มันทำให้เรารู้จีโนไทป์ของพ่อและแม่ เพราะว่าลูกเนี่ย B เล็กอันหนึ่งต้องมาจากพ่อ และอีก B เล็กอีกอันหนึ่งก็มาจากแม่ ก็เลยทำให้เราสามารถคำนวณจีโนเออเราสามารถระบุจีโนไทป์ของสามีและภรรยาคู่นี้ได้ว่า มีลักษณะจีโนไทป์เป็น heterozygous ทั้งคู่ คือมียีน B เล็ก B เล็กแฝงเอาไว้ แล้วมันเป็นความน่าจะเป็นที่ทำให้ B เล็กกับ B เล็กมาเจอกัน แล้วเกิดลักษณะผิวเผือกเกิดขึ้น ต่อไป ลักษณะโอกาสที่สามีภรรยาคู่นี้จะมีลูกคนต่อไปเนี่ยนะ เวลาหมอปรึกษาก็ต้องหมอหมอให้คำปรึกษาก็ต้องบอกถึงโอกาสหรือความน่าจะเป็น เราก็ลองมาคูณกันจาก B ใหญ่ B เล็กคูณกับ B ใหญ่ B เล็ก pattern ที่คำนวณจนชำนาญแล้วนะครับ ก็เลยได้ออกมาหนึ่งส่วนสี่ B ใหญ่ B ใหญ่ สองส่วนสี่ B ใหญ่ B เล็ก และก็หนึ่งส่วนสี่ B เล็ก B เล็ก แต่อย่างที่บอกว่าเขาถามฟีโนไทป์จริงๆ นักเรียนข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยก็ได้ แต่ถ้าเกิดใครไม่ใครไม่แม่นยำนักเรียนห้ามข้าม ถึงจะมาสรุปได้ว่าเป็นสามส่วนสี่ที่มีลักษณะปกติ แล้วมีอีกหนึ่งส่วนสี่ที่แสดงอาการผิวเผือก นักเรียนก็สามารถตอบได้แล้วว่าโอกาสที่สามีภรรยาคู่นี้จะมีลักษณะปกติเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และก็จะมีโอกาสที่ได้ลูกผิวเผือกเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอกาสเนี้ยเป็นลักษณะที่เกิดขึ้นในครั้งหนึ่งๆ ไม่ใช่ว่าหมายความว่าคนแรกมีลูกเป็นผิวเผือกแล้ว คนต่อไปจะไม่มีโอกาสเป็นผิวเผือก ไม่ใช่ ครั้งแรกโอกาสเป็นผิวเผือก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าอยากจะมีลูกอีกครั้งหนึ่งโอกาสในการเกิดผิวเผือกก็ยังคงอยู่ ก็ยังคงเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิมนะครับ ต่อมาโอกาสที่สามีภรรยาคู่นี้จะมีลูกชาย มีเรื่องของเพศเข้ามาเกี่ยวข้อง ดังนั้นจากแผ่นแรกเราบอกว่าโอกาสในการเกิดเพศชาย ต่อโอกาสในการเกิดทารกเพศหญิง อัตราส่วนมันเป็นหนึ่งส่วนสองต่อหนึ่งส่วนสอง และจากข้อข้างบนนะครับ เราได้ลักษณะผิวเผือกมาแล้ว เราก็จะเอาความน่าจะเป็นหรืออัตราส่วนของการเกิดเพศชาย กับลักษณะของการเกิดผิวเผือกมาคูณกัน เพราะมันเกิดขึ้นในคนเดียวกัน ก็จะได้ออกมาเป็นหนึ่งส่วนแปด คำตอบก็คือ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ลูกชายที่เป็นผิวเผือก เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือวิธีการคำนวณของลักษณะทางพันธุกรรมที่อยู่บน autosomal recessive หมายความว่ามันถูกควบคุมโดยยีนด้อย แล้วอยู่บนออโตโซมนะครับ ต่อมาลักษณะทางพันธุกรรมบางอย่าง มันอยู่บนโครโมโซมเพศ โครโมโซมเพศก็จะมีโครโมโซม X กับ Y ใช่ป่ะ แต่ว่าในของสายศิลป์เราเนี่ยก็จะไม่ได้เรียนบนโครโมโซม Y ก็จะเน้นแค่บนโครโมโซม X แล้วเน้นแค่เป็นยีนด้อยเท่านั้น เราก็สามารถเรียกลักษณะทางพันธุกรรมที่ถูกควบคุมโดยยีนด้อยที่อยู่บนโครโมโซม X นี้เรียกว่า X link เห็นไหมมันถูกเชื่อมโยงไปกับ X แล้วมันเป็นยีนด้อยก็เลยเรียกว่า X link recessive gene นักเรียนก็ต้องรู้เองว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ สิ่งที่ควรจะต้องจำเลยคือตาบอดสีเขียวแดง และฮีโมฟิเลีย หรือสิ่งที่เราเรียกว่าอาการที่มีอาการคือแบบถ้าเกิดบาดแผลเนี่ยเลือดจะหยุดไหลยากนะครับ บางอย่างต้องรู้เอง หรือกล้ามเนื้อแขนขาลีบแบบดูเชน ภาวะขาดเอนไซม์ จี ซิก พี ดี จี ซิก พี ดี นี้เป็นเยอะอยู่เหมือนกันนะ อย่างครูเคยสอนที่โรงเรียนเก่าอย่างเงี้ยก็จะแบบบางทีก็เจอรุ่นหนึ่งก็จะเจอคนสองคน และทั้งหมดที่เจอเนี่ยก็จะเป็นเพศเป็นเพศชาย พวกนี้คือจะกินถั่วปักอ้าไม่ได้ หรือบางทีถ้าเกิดรุนแรงเนี่ยก็จะได้กลิ่นไม่ได้เลย ดังนั้นพยายามอย่าไปแกล้งคนที่เขามีอาการแพ้หรือแบบรู้ว่าเพื่อนแพ้อะไรเนี่ยอย่าไปแกล้งนะครับ เพราะบางทีมันอันตรายถึงชีวิตได้ เหมือนกับคนที่ขาด จี ซิก พี ดี เอ้ารู้ว่าเขาไม่กินถั่วลันเตาเขากินถั่วลันเตาไม่ได้ ก็เอาถั่วลันเตาไปแกล้งให้เขากินแบบเนี้ยนะครับ ไม่ควร ดังนั้นเมื่อมันอยู่บน X เวลาเราเขียนจีโนไทป์เราก็ต้องกำหนดไปเลย ถ้าเป็นเพศชายก็ต้องเป็น เอ็กซ์ วาย ถ้าเป็นเพศหญิงก็ต้องเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ แล้วปรากฏว่าลักษณะเหล่านี้มันถูกควบคุมด้วยยีนด้อย เช่นกำหนดให้ฮีโมฟิเลียถูกควบคุมด้วย allele H เล็ก ถ้าเพศชายที่เป็นปกติไม่เป็นฮีโมฟิเลีย นักเรียนก็ต้องใส่ H ใหญ่ไป ถ้าเพศชายที่เป็นฮีโมฟิเลียก็ใส่ H เล็ก เพศหญิง ปกติไม่เป็นฮีโมฟิเลีย H ใหญ่ H ใหญ่ หรืออาจจะเป็น H ใหญ่อันหนึ่งและ H เล็กอันหนึ่งก็ได้ ในขณะที่เพศหญิงที่เป็นฮีโมฟิเลียหรือตาบอดสี จะต้องเป็น homozygous recessive H เล็ก H เล็กเท่านั้น และเนี่ยมันก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเนี่ยไอโรคทางพันธุกรรมที่เป็น X-linked recessive เนี่ยมันจึงปรากฏในเพศชายที่มากกว่า เพราะเพศชายเนี่ยมีโครโมโซม X อันเดียว แล้วถ้าเกิดอันเดียวนั้นน่ะมันแสดงอาการของโรคนั้นออกมาเป็นแอลลีลที่ทำให้เกิดโรค เพศชายคนนั้นก็แสดงอาการเลย แต่ของเพศหญิงอ่ะ เนี่ยเราต้องเทียบอันนี้ ของเพศหญิงมีโครโมโซม X สองแท่งถูกไหม ดังนั้นการที่มี X สองแท่ง ถ้า X แท่งเดียวนั้นน่ะเป็นฮีโมฟิเลีย อีกอันนึงปกติ อันเนี้ยจะไปอยู่ในขอบข่ายของคนที่ไม่เป็นโรค แต่นับว่าเป็นพาหะ คำว่าพาหะ คือคนที่ไม่ได้เป็นโรคแต่มีแอลลีลด้อยเนี่ยแฝงเอาไว้ เห็นไหมครับ แต่ในขณะเพศชายไม่มีทางเป็นพาหะ เพราะมี X แค่อันเดียว แล้วถ้า X อันเดียวนั้นเป็นแอลลีลของโรคก็แสดงอาการออกมาได้เลย นะครับ อ่ะ ลองมาดูรูปแบบการคำนวณดูซิ สามีภรรยาคู่หนึ่งมีลักษณะปกติอีกแล้ว แต่คราวนี้อย่าลืมนะว่าต้องใส่ เอ็กซ์ วาย ของสามีและภรรยาที่เป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ เพศหญิง สามีปกติ ถ้าปกติก็ต้องใส่ H ใหญ่ ภรรยาปกติใส่ H ใหญ่อีกไว้อันหนึ่ง ส่วนอีกอันหนึ่งยังไม่รู้ ในเมื่อยังไม่รู้ ก็ต้องค้างเติ่งแบบนี้ไว้ก่อน คราวนี้ดูซิว่าอะไรต่อมาอะไรต่อมาถึงจะสามารถบอกเราได้ว่าสามีเอ้ยภรรยาเอ้ยสามีจบไปแล้วเหลือภรรยา ดูซิว่าภรรยาจะมีจีโนไทป์เป็นอย่างไร สิ่งที่บอกมาคราวนี้บอกพ่อว่ะ ว่าพ่อของภรรยามีอาการตาบอดสี นั่นเองก็แค่เขียนไปตามที่โจทย์บอกมา พ่อของเขาเป็นผู้ชายใช่ไหมก็ต้องเป็น เอ็กซ์ วาย แล้วมีอาการตาบอดสีอ่ะใส่ H เล็กไป เราก็ลองนึกเออเว้ย ถ้ามันเป็น Y ให้ไป มันต้องให้ไปกับลูกชายสิ เพราะ Y ต้องไปกับลูกชาย แสดงว่าลูกสาวจะได้รับ H เล็กมาจากพ่อ ก็เลยทำให้ลูกสาวเนี่ยมี allele เอ้ยมีจีโนไทป์ที่เป็น X H ใหญ่ X H เล็กคือเป็นพาหะ เห็นไหมก็สามารถบอกจีโนไทป์ของสามีภรรยาคู่นี้ได้แล้ว คราวนี้ไปดูซิว่าสามีภรรยาคู่นี้จะมีโอกาสในการมีลูกอย่างไรบ้าง ก็เหมือนเดิม คำนวณอย่างชำนาญนะครับ ก็ได้อะไรบ้าง เอาตัวแรกก่อน เอ็กซ์ เอช ใหญ่ไปเจอ นี่สเปิร์ม เอ็กซ์ เอช ใหญ่ ก็จะได้ เอ็กซ์ เอช ใหญ่ เอ็กซ์ เอช ใหญ่ หรือ เอ็กซ์ เอช ใหญ่ เอ็กซ์ เอช เล็ก เห็นไหมครับ คราวนี้สเปิร์ม Y ไปเจอมั่ง สเปิร์ม Y ไป ก็เลยกลายเป็น เอ็กซ์ เอช ใหญ่ Y กับ เอ็กซ์ เอช เล็ก Y เห็นไหมได้ออกมาสี่แบบ จีโนไทป์ไม่เหมือนกัน แต่ดันมีอ่ะอันนี้อัตราส่วนอย่างละหนึ่งส่วนสี่ไปเลย ถ้าเป็นจีโนไทป์นะครับ อันนี้เป็นจีโนไทป์นะ แต่ถ้าเป็นฟีโนไทป์เห็นไหม ลูกเพศหญิง ลูกสาว จะปกติ เห็นไหมครับ จะได้ลูกผู้หญิงปกติ สองในสี่คือเอามารวมกัน และลูกชายหนึ่งในสี่อันนี้ เป็นเพศชายที่มีลักษณะปกติ อันนี้หนึ่งในสี่เหมือนเดิม แล้วก็ลูกชายที่มีอาการตาบอดสี ก็จะเป็นหนึ่งในสี่ เห็นไหมนักเรียน ถ้ามีลูกสาว ลักษณะปกติเลย ถ้ามีลูกชายหนึ่งในสี่เป็นตาบอดสี เห็นไหมครับ นี่ก็คือความน่าจะเป็นในการเกิดโรคนะครับของตาบอดสี ความสำคัญอยู่ตรงนี้นักเรียนดูนะ โอกาสที่สามีภรรยาคู่นี้จะมีลูกชาย ตาบอดสี มันทนโทษอยู่ข้างบนอยู่แล้ว เนี่ยคือลูกชายตาบอดสี ดังนั้นข้อนี้นักเรียนสามารถเอาคำตอบของข้างบนมาใส่ได้เลยคือหนึ่งส่วนสี่คือแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นระวังตรงนี้ให้ดี ถ้ามันเป็น X-linked recessive นักเรียนไม่ต้อง คูณ ด้วยเพศนะครับ ไม่ต้องคูณหนึ่งส่วนสองของการเกิดเพศ ไม่ต้องคูณหนึ่งส่วนสองการเกิดเพศ เพราะจีโนไทป์ที่เราคำนวณออกมาเนี่ย มันบอก เอ็กซ์ วาย มันระบุความเป็นเพศมาให้เราอยู่แล้ว ครูถึงเอาสองอันเนี้ยมาไว้คู่กัน ถ้าเป็น autosomal เห็นไหม มันต้อง B เล็ก B เล็ก กับในการเกิดเพศชาย ต้องเอามาคูณ แต่พอเวลาเป็น X link มันมี เอ็กซ์ วาย มาให้อยู่แล้ว นักเรียนไม่ต้องเอาเพศหนึ่งส่วนสองเนี่ยเข้าไปคูณอีกนะครับ อันนี้คือข้อควรระวัง โอกาสที่จะได้เพศหญิงปกติก็เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้ามตอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้านักเรียนตอบว่าโอกาสได้เพศหญิงปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าในครั้งนั้นน่ะทำกิฟต์หรืออาจจะรู้เพศและอาจจะอัลตราซาวด์ไปแล้ว และรู้แล้ว นะครับว่าเป็นผู้หญิง อันนั้นน่ะถึงจะตอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ แต่ถ้าเกิดการไปปรึกษาเพศเรื่องไปไปการไปปรึกษาแพทย์นะเบื้องต้นเนี่ย โดยที่เรายังไม่รู้เพศ ดังนั้นมันต้องระบุทั้งสองเพศถูกไหม ถ้านักเรียนตอบเพศหญิงร้อยเพศหญิงปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าครั้งนั้นน่ะนักเรียนตัดสินใจจะทำกิฟต์และอยากจะได้เฉพาะเพศหญิงเท่านั้น ห้ามตอบเพศหญิงปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้องตอบว่าเพศหญิงปกติ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพศหญิงตาบอดสี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เพศชายปกติ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเพศชายตาบอดสี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคนะครับ หน้านี้ก็เป็นการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมที่อยู่บนโครโมโซมของมนุษย์ นะครับ เอามาเปรียบเทียบกันเป็นคู่ๆ แผ่นที่สามก็เอาไว้แค่นี้นะครับ เจอกันใหม่แผ่นหน้า